สสวัสด,สวสดีจ้เดี Today are going take mm ๋ยวจะพาไปนอนค้างแรมหนึงคืนจ้ะอ๋อมีเวลาก็หาเวลาแบบพักผ่อนเนาะ ลมแรงมากเลยวันนี้อากาศแบบทคืมติบูิกบรดอีดเดลี้กมนัาะเป็นรีท่ั่ยด์อี่ห้อโรมอือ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 อออืออืออออืออือออออ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะออกบ้านกันเลยเนาะเดี๋ยวไปเจอ,อเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศ้างทางจนถึงโรงแรมไม้ดูเนาะไปกันเลยจ้า Lite sol här också. Jätteskönt. Lite sol, lite moln. Mm. Ja men Det är rätt okej då, 11 grader. I bilen eller? Ute? Nej, ute. ute. Det är okej. Ja. Vi stannar snart och tar en kaffe eller någonting, tror jag. Mm. Bra. Jag är lite sugen på sött. Sött och salt. Ja. Cookie. Cookies. cookies. I want some cookies. <laughs> och kaffe. Härligt. Ja. Jag, vet. Jag, vet Jag, Jag skulle vilja gasa lite grann, men det är Nej, det går inte för att det finns många ฟอร์ดคอมมารบิลเล่รบ,บิลเล่โซ่ด so, ีสมอลเบกหรือเดลันสเบกจะให้ดูนะคะคือเราขับออกมาเราไม่ได้ขับเส้นทางใหญ่เราเใช้เส้นทางออนอกเมืองเพราะว่าจะได้ชมบรรยากาศไปด,ด้วยระหว่างทางเราไม่ได้รียกนะคะ เวลาเช็คอินของเรามันอยู่ที่บ่ายสามนี่ก็ออกมาได้ประมาณพักนึ่งละจะเที่ยงก็แวะชมข้างทางไปเรื่อยๆ เราจะไปผัดเบกินอาหารแป๊บๆเพราะว่า w e l o m e to t e f o r อะไรเงี้ยอ๋อสมอเ t อมออิมอ g ์ n f o ฟอร์ n อินันด r วโฟนฮเทเดบรีเต็ดตด็ด้วย ก่อนอื่นต้องชิมไก่ก่อนให้กินข้าวเที่ยงตัวแอบตีดสั่นั้นเป็นกุ่งนะไก่ไก่ประมาณไก่ ฝรั่งดูแบบมีแบบอะไรนะมีมนคัง <c oughs> มันมีมนเนาะจ้ะเนอะเป็นเมืองเล็กๆนะจ้ะติดทะเลเขาเรียกว่าเมืองกรเปสโตดเมืองเล็กๆแต่ผู้คนก็เยอะอยู่นะติดทะเลจ้ะโอ้มีร้านไทยด้วยข้างหน้าเนี่ติดไทย ฮารสร้างลาไทยมาสอสีินไทยฟลักกยมมว่าฟลักกอสเทับรดดีดิดยไทมอดย่อไทมอดวิ่รดรอดติดโอมาสอสบด้าอสอลิตเเป็นเมืองเล็กๆนี่ก็ทอยนะเป็นเซนทุมจะเป็น ตัวเมืองเล็กๆแต่คนก็พุกพานอยู่ด้วยจ้ะคนก็พุกพันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเล็กๆนะจ๊ะเนาะช่วงนาฮอนก็จะมีคนมาไลอกันนะจ๊ะเมืองนี้ก <bounces S 2> น่ารัก เป็นเมืองเล็กๆนา่ๆนารักน่ารักนะจ๊ะติดทะเลสําหรับนาฮอนนี่ก็บกไกลจ้ะบกไกลจากบ้านขับรถมาก็เกือบเกือบสองชั่วโมงค่ะทุกคนนี่แต่คาเฟ่บาเกอรี่นะไรส่วนนั้นเนี่ย เป็ตนตามีเห็ดแท้พี่น้องปลาเอปลากระไรหลาย,ลายแล้วกว็สนานหยาก็หล,ลายจะเป็นตามมีเห็ดนี่ ที่จอดรถแล้วก็เข้าไปเช็คอินยังไม่ถึงเวลาดีหรอกประมาณบ่าย2องโมงคึ่งค่ะแต่เราก็จะเข้าไปก่อนติดทะเลเลยจะ้ะแต่อากาศบอดีด้เราะว่าวนาช่วงฤดูใบไม้ผินี้ก็จะประมาณว่า หนา,นาวเนาะเลนน่าทะเลบ่อดไรเดอยจ้ะบา uh? นนอะไรนะฟลุกอฟเต์บานอนปุ่โรงแรมทูซันบอนฮ่าสกับบอดา Mm. Kolla! Alltså förbered halloweenfest. Nummer stod det på den. 288. Vad är otta, det längre bort då? Ja, det är många rum. แล้วโซเดนนี่สีกุฎอุดเด็ดมีซังวายมาดื่มด้วยนะคะทุกคนแล้วก็นี่มาด้วยแล้วก็ห้องแอร์ค่อนข้างกว้างนะคะชอบทิดต่กว้างมาก แต่ก็แอบเสียใจอยู่หน่อยนึงทุกคนคือเราไม่ได้วิวติดกับเอเอไอเราไม่ได้วิวติดกับทะเลเนาะแต่เป็นวิวติดกับตรงที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือ,อระเบียงค่ะไม่ได้แบบเสียดายไม่ได้เออมองไปเห็นทะเลอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรแต่อีกฝั่งนึงอ่ะมันเป็นทะเลค่ะทุกคนฝั่งทางโน้นเป็นทะเล Så det är det andra sidan, det är havet. Det mm. var synd att vi inte fått... Äh, ...få ja. mm. Men annars, det är okej. Okay. Mm. Ja, det är ganska okay. fint badrum. Mm. mm. Golvet! Den här gillar jag. Golvet, ja. Mm. Det är rent. Och, äh, wow! Så so, skål! Och välkomna! Tack! Min Mm, Min koktjej! Jag har dig! På då är jag Ja, Ja, det var bra, no. no, Det var lättare? Det, är det. det är <coughs> Bäst är en reaktion när du dricker vin. Bara, Vad heter ser det den? det här gott ut? Det är kört nu. Från Det var ju bra när, när du fick smaka. När du brukar smaka på restauranger. Mm. Och, Olika. Och den villkoren. Alltså, mm. Vi måste åka tillbaka. Den. Mm. Alltså, jag tycker det är faktiskt, mm. Deras Jaja, absolut. Men när servitören är nere i kvin och du ska smaka och du ser ut som du tycker det är jätteäckligt. Det är lika roligt varje dag att se Jag tror aldrig man får kunder som det den var äckligt Ja hon ja. vet inte, hon tog hand om Hon har många gäster. Dricker mycket vin men ja, hon har fel. Hon har så fel, ja. Ja, Det var synd att det inte var båt utanför, det var en bil istället. Mm. Men så är det. Man kan inte få allt. Så vi får... Så, vill du ha... Det är inte helt fel heller. med ost. Mm. Det ska... mm. Så. Du får fixa. Ska du testa en där och se om du tycker, du tycker om den Mm. นี่คือที่แบบเราสั่งเออในพ็กเกจนะคะรวมกับค่าเช่าห้องเนาะสั่งไว้มาดื่มทุกคนไวน์มาดื่มคอกับแก้ม <c oughs> แบบรอเวลาเพราะว่าเรอาอเวลาทานอาหารประมาณเกือบเอพริซิสกับกันอตตะมีสก๊ฮอควันเหมาะ Middag. Ja. Klockan åtta. Mm. Så vi får äta lite lätt. Ja. Dricka lite vin, chilla lite. Ta lite lugn. Och smaka. Kort. Skål. Jag har också fått, ha vad heter den? Ost. Det är mörk. Det är grönmögelost. Det är från Tyskland, eller det vad är det? Bro? Jag vet inte, lite kanske. Den var god. Mm. เป็นข้อกากับเป็นคอกากับอะไรนะเหรออืมีมั่นมาอะไนอืม,ม,อมทอกกัอกกับฟลุ

det är mer kolsyra. Det är bra. Det är inte riktigt än. Det, det finns ju en massa olika såna ricevingar. Ja, men det är mycket lockare. Det som vi fick i rummet var inte så rätt. Det är lite svårare. Den här är okej. Ja, den är okej.

Klockan räcker ju. Det, det. Mm. det är som... Läka? Växelöl. Växelöl. Det är det. Det står väldigt fint där. Så. Okej. Okay. Huvudrätten. Mm. Mm. Uh, det var kalventrecôte. Ska vi se vad ipa på tycker om att filma tillbaka. wow. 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 แบบเขาเรียกแบบไม่ค่อยสุกาอเรยค่ะพอดีปนกลางเนยยังแบบแดงๆอยู่เลยซีกันเังเะมะมันเาเนานเนาัาา เดื่บคู่โอเคฮัโหเล็เมนูนี้ผ่านะรเเเว้าวปลาหมึปลามึสซีกอดอุมาชิมกันเลยค่ะนี่คืออาหาร เมื่อกี้เรากินอาหารหลักไปเล้วใช่ไหมตามมาด้วยของหวานเป็นช็อกโกแลตกับไอศกรีมสวยงามอยู่ทุกคน Den här glassen är lite speciell. Det, är lite det känns som... Det känns som de, det Platt, det mm. Mm. Det att de dricker nån form. Det är möjligt att de gör det själva. Ja. Eller om de Ja. Ja. Som de har gjort själva. Ja. ja men så är det ju mycket möjligt att de har gjort Få lite mer standard. Bak. บอกของหวานไม่ค่อยเท่าไหร่กินเอากินเอาตัวคน <laughs> บอกของหวานไม่ค่อยเน้นเน้นแต่อาหารหลักกินเอากินเอา <laughs> รู้ว่าโดนเนรไทหยุดกินหรอไอ้เด็กกู ก็เรียบร้อยไปแล้วของหวานเนาะเป็นอาหารเป็น3ามอย่างที่เลือกเป็นอาหารอะไรนะออเดอร์ป่ะตามด้วยอาหารหลักแล้วก็ตามด้วยของหวานจบแล้วนะทำคันนี้เดี๋ยวก็เข้าไปนอนแล้วค่ะทุกคน Wow! Mm. Riktigt fina båtar idag. Wow. Kolla! Det är mysigt. Det oh, är romantiskt. Du mm. rör. Inte i vattnet. <laughs> wow! Nu ska varit på toaletten? Jäklar vilka båtar! Ah, de fest. Oh. Ja. Wow. Vad är det här? Mm. De har som ett helt hus där. Är det? Oh. Oh. Här var lite kallt. Wow. โซฟีนยิ่งฟะโรแมนติกมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยติดทะเลทั้งแถวนี้เป็นทะเลหมดเลยอากาศแบบหนาวมากตอนนี้สั่นเออตอนนี้สั่นฝนตกด้วยฝนตกแล้วก็อากาศก็หนาวด้วยตอนกลางคืนเนาะเรากินอาหารเสร็จข้างในนี้แล้วก็ออกมาเดินดูเรือ ดี๋ยวขอลติดเดมิกเกลปะเดนสยี่บ่ั่าอีน่ลว้าวสวยงามมากตอนกลางคืนบรรยากาศเ้าแล้วก็ต Alla, alla är lika stora. Ja, alla är lika Jättefin. stora. visst, alla är lika... Ja. Wow! Det är extremt! Ja, det är det. Verkligen. Jättefint. Wow! Alla är lika stora, ja. Men det är ingen som har flagga på. Och de är svenska, den har. norr... borde vara ja. Wow! Speciellt ställe. Bara de fina.

ตีเล็กๆสำหรับเด็กๆเอเคมักซ่านี่เท็ดเราไปกินอาหารเย็นมาทำไมนี้ค่ะคนเยอะมาก so ไปเข้าห้องนอนทุกคนแล้วก็อ่ะ ฟ <laughs> okay. ันดีนะคะกุดไนเอลิวันโอเคยูทูบซุปเปอร์สตอร์มาจาาทุกคนอาหารเช้า กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วเมื่อคืนนี่นอนดีมากเลยเตียงก็โอเคถือว่าใช้ได้สวอเดรุก,กสมีบิเอเอร์อนาคือสำหรับวันนี้นะคะ ก็กินอาหารเชา้าเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็แฮปปี้ <c oughs> <c oughs> เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ <c oughs> ขอตัวลาไป